อักแอะ อักแอะ เมื่อก่อน หน้าสวยแบบนี้เลย แบบนี้เป๊ะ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  แต่ว่ามันไม่เลิศไม่ perfect พอ เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้สวยกว่า สวยกว่าปะใช่ แบบผู้ชายติดตึมแบบตึมเยอะมาก เยอะมากแบบเลือกไม่ถูก แต่แบบ คือเราก็ดีใจใช่ปะเราเป็นคนสวยแบบ คือมันรู้สึกว่า มันทำใจลำบากที่ต้องเลือกผู้ชายหลายคนเข้ามาในชีวิตอะ ซึ่งบางทีมันก็มันมันยาก คือไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยทำใจไม่ได้คือ ไอ้ หนักใจไงคือไม่อยากทำให้ผู้ชายหลายคนต้องเสียใจ คือตอนนี้ก็ ไม่ไหวแล้วอ่ะ อืม มาดูคนแรกคนแรก เนี่ย หล่อดิ ดาวเดือนโรงเรียน หล่อโคตรโคตรโคตรทุกคนชอบทุกคนอิจฉาเพื่อนบอกว่า เออถ้าไม่เอาให้เขานะอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่คนเรามันขึ้นอยู่กับหน้าตาว่าถ้าหน้าตาสวยก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือเขาก็เลือกเราแต่เราคิดว่าเขาไม่ใช่ ต่อให้แบบ มันจะดูโดดเด่นแค่ไหนอะ แต่ความรักอะมันอยู่ที่จิตใจอะไม่ใช่ใบหน้าถูกไหมนี้หล่อละสิแหมถูกใจหล่อ <laughs> คือหล่อมากยอมรับว่าหล่อมากค่ะ คือหล่อแบบโดนใจโดนแบบสเปคสเปคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่ถึงที่สุดไงคนเรามันไม่ถึงที่สุดอะเออแบบเออก็เลยก็เลยเลิกเลิกกันไปคบกันได้สองชั่วโมงมั้ง <laughs> ก็เลยเลิก เนี่ยแล้วคือแบบคนนี้ก็เขาชอบชอบให้ทำปากแบบเนี้ย แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ค่ะอะไรแบบนี้ใช่ไหม มาถึงคนสุดท้ายคนนี้ ไม่อยากจะบอกคนว่าคนนี้เราปลื้มใจที่สุดคือแบบ <laughs> เขาหล่อแบบหล่อมากมากแบบสุดๆแบบสุดยอดสุดดวงใจเลยอ่ะแบบเป็นคนที่มีความหล่อและ perfect เซ็กซี่แบบที่ไม่มีใครเคยเห็นอ่ะคือเข้าใจป่ะแบบเขามีอะไรที่หลายคนไม่มีอย่างเช่นหน้าตา เขาหล่อที่สุดอ่ะสังเกตดูสิเขาใช่อ่ะแต่ คือเราเราภูมิใจอ่ะ เขา <laughs> ก็ภูมิใจอะค่ะคือที่ที่เลือกเขาอ่ะอืมแต่ว่า เราเราก็เสียใจเสียใจนะที่แบบ ทั้งสี่คนไม่ไม่มีโอกาสได้มาอะไรขนาดนี้แต่เราก็แบบ ก็จะเราเสียใจแต่เราไม่รู้จะพยายามอธิบายกับเขายังไงเพราะว่าเขาแบบ เขาแบบ โอ๊ย ไม่รู้ว่าจะพยายามอธิบายยังไงคือความรู้สึกที่มีมันมันก็ไม่ได้น้อยกว่าคนคนนี้แต่ว่าเราเข้ากันไม่ได้ เราเข้ากันไม่ได้ขอต้องขอโทษด้วย